สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้เนาะจ้า เป็นมื้อสุดท้ายของการกักตัวอยู่นี่จ้า มื้ออื่นข้อยสิได้ออกตั้งแต่ เขาเจ้าอนุญาตให้ออกได้ตั้งแต่ตี 5 จ้า แต่ว่าข้อยกะว่าสิออกตอน 9 โมง หมู่ข้อยมีญาติขับแท็กซี่ ก็เลยใช้บริการญาติหมู่ข้อยเนาะจ้า เขาเจ้าก็สิมารับตอน 9 โมง แต่ว่าข้อยกะว่าข้อยสิลงไปประมาณ 8 โมงครึ่ง เพราะว่าข้อยต้องไปเดินเรื่อง สิเอาหนังสือรับรองของการกักตัวอยู่นี่เนาะจ้า แล้วก็สิขอหนังสือการตรวจโควิดเนาะจ้ะ หนังสือรับรองการตรวจโควิดสามรอบที่ข้อยพักอยู่นี่ เพราะว่าข้อยได้ตรวจโควิดสามรอบ เพราะว่าข้อยกะว่าถ้าสมมุติไปบ้านแล้วข้อยจั่งสิบ่ได้กักตัวนะจ้ะ เนื่องจากว่าข้อยฉีดวัคซีนมาครบแล้วสามเข็ม สองเข็ม แล้วก็ตรวจโควิดสามรอบอยู่นี่แม่นบ่จ้ะ มันก็น่าสิเพียงพอแล้ว บ่ต้องไปบ้านแล้วก็ไปกักตัว 14 มื้อเนาะจ้ะ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นหยังจั่งใดก็บ่ฮู้คือกันจ้ะ ก็ฮอดบ้านแล้วก็จั่งสิฮู้เนาะจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ข้อยดีใจ ดีใจ ข้อยตื่นเต้นแฮง ข้อยสิได้เมือบ้าน ตื่นเต้นคักกว่ามาจากสหรัฐมานี่จ้ะ เพราะว่าตื่นเต้นย้อนหยังติ 14 มื้อเด้อจ้ะ กับการที่ต้องอยู่แบบ เนาะ มันก็ส่ำเฮามานอนอยู่ซื่อๆ บ่ได้เฮ็ดอิหยังนู่นนี่นั่น อย่างน้อยอยู่บ้านข้อย ข้อยบ่ได้เฮ็ดอิหยังก็จริง แต่ว่าข้อยก็ได้งอๆ แงกๆ เถียงกับลูกแหน่นู่นนี่นั่น แต่ว่าอันนี้อยู่แต่โตคนเดียว เบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งก็บ่ฮู้เรื่องดอกจ้ะ เพราะว่ามัน เฮา หนังที่เบิ่งก็บ่แม่น อันนี้ข่าวก็ โอ้ย เบิ่งแต่ข่าว เบิ่งแต่ข่าวก็เครียดจ้ะ แต่ว่าสำหรับ ณ ตอนนี้ ถ้าเป็นไปได้อยากออกตอนนี้เลย <laughs> แต่ว่าก็เป็นไปบ่ได้ ต้องรอมื้ออื่นเนาะจ้ะ ก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าข้อยแพ็คกระเป๋าแล้วเรียบร้อย <laughs> เหลือแต่อาบน้ำมื้ออื่นเช้าข้อยก็เมือเท่านั้น <laughs> ณ ตอนนี้ข้อยอยากเมือแฮง <laughs> พี่ข้างห้องก็ตื่นเต้นคือกัน ผู้ใดก็อยากเมือคือกันล่ะ แต่ว่าก็ถามว่าอยู่นี่ดีบ่ ดีอยู่จ้า โรงแรมก็โอเค นู่นนี่นั่นอยู่ แต่ว่าก็เนาะ ทุกคนมาจากต่างประเทศแล้วก็คึดฮอดบ้าน อยากเมือบ้านนั่นล่ะจ้า จ้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังแล้วล่ะจ้า ซั้นก็ส่ำนี้ล่ะเนาะ สวัสดีจ้า แค่มาบอกข่าวว่าสิได้เมือแล้ว ดีใจแฮง